เพราะสูญเสียจึงเสียศูนย์ เผยประโยคสุดเศร้าของเบิร์ดเทคนิค รักแท้ของนิดา เมื่อร่างเธอดำดิ่งสู่ก้นแม่น้ำ หัวใจของเขาก็พุ่งดิ่งลงตามไปด้วยเช่นกัน ชาวไทยมากมายต่างแสดงความเห็นใจและส่งกำลังใจให้กับเบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มของแตงโมนิดา ซึ่งขณะนี้ยังคงทำใจไม่ได้กับการจากไปของดาราสาว จากเหตุการณ์ปริศนาณแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเป็นประเด็นอื้อฉาวที่ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอบทสรุปแห่งความยุติธรรม ซึ่งทางด้านฮิปโปคนสนิทของแตงโมได้เผยคำพูดของหนุ่มเบิร์ดในวันที่ไปดูร่างของแตงโม ณ สถาบันนิติวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ โดยฮิปโปเผยว่า พี่เบิร์ดเขาร้องไห้เหมือนจะขาดใจจริงๆ ตอนแรกพี่เบิร์ดไม่เชื่อว่าเป็นพี่โม แต่เมื่อดูมือมีตัวอักษร Baby Easter ก็ทำให้รู้เลยว่านี่คือพี่โม โดยเบิร์ดได้พูดว่าผมตามจีบโมตั้งเจ็ดปี ให้ผมได้ใช้ความรักของผมแค่นี้เองหรือ ทำไมใจร้ายจัง ผมอุตส่าห์ตามหาเขาตั้งเจ็ดปี แล้วทำไมถึงให้ผมได้รักกับเขาแค่นี้ ผมไม่เข้าใจ ทั้งนี้ฮิปโปได้เล่าต่อว่าตอนไปถึงท่าน้ำก็ถามพี่เบิร์ดว่าแล้วพี่ติ๊กล่ะอยู่ไหน เขาบอกไม่รู้ครับ เขาอยู่คนเดียว มันสะเทือนใจตรงที่พี่เบิร์ดถามกู้ภัยว่าพี่เจอหรือยัง พี่ทำยังไง ด้านแฟนหนุ่มนอกวงการที่เป็นรักแท้ครั้งสุดท้ายของแตงโม อย่างหนุ่มเบิร์ดเทคนิคก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆและชาวเน็ตต่างพากันส่งความห่วงใยและกำลังใจให้อย่างล้นหลาม จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม พบว่า Instagram ส่วนตัวของหนุ่มเบิร์ดนั้นมียอดผู้ติดตามทะลุ หกแสน คนแล้ว จากก่อนหน้านี้มีผู้ติดตามเพียงหลักหมื่นเท่านั้น